Porpear พอดแคสต์ที่แคร์สุขภาพทุกเรื่องของผู้หญิง สวัสดีค่ะ แพรนะคะ แพทย์หญิงอัศมาวานิตันติกุลค่ะ ก็วันนี้จะมาต่อจากเรื่องที่แล้วนิดนึง คราวที่แล้วเนี่ยเราคุยเรื่องการช่วยตัวเอง ประโยชน์ของการช่วยตัวเองไปแล้ว ว่ามีอะไรบ้าง ซึ่งจริงๆแล้วประโยชน์ของการมีเซ็กกับประโยชน์ของการช่วยตัวเองอ่ะไม่ได้ต่างกันมากเลย มันมีประโยชน์เหมือนๆกันนั่นแหละค่ะ แต่มันก็อาจจะต่างกันเนาะ ที่เล่าไปแล้วในเรื่องของถ้าช่วยตัวเองในคนที่มีคู่ก็อาจจะช่วยให้ความสัมพันธ์ดีขึ้นได้ หรือว่าในคนที่แบบแก่แล้วเข้าวัยทองแล้วช่องคลอดแห้งก็มีประโยชน์สามารถช่วยได้เหมือนกัน แต่สำหรับเรื่องอื่นๆในเรื่องของแบบ อารมณ์ หรือว่าเรื่องการลดเจ็บปวดแคลอรี่ หรือว่าหัวใจอะไรพวกเนี้ยช่วยเหมือนๆกันนะคะ ทีนี้วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องอันตรายกันบ้าง อันตรายของการช่วยตัวเองมีหรือเปล่า เพราะบางคนก็กลัวนะว่า ช่วยตัวเองบ่อยไปเป็นไรหรือเปล่า ช่วยตัวเองมากๆเซ็กจะเสื่อมไหม แล้วบางคนก็กลัวติดการช่วยตัวเอง กลัวว่า ช่วยบ่อยๆมันติดอ่ะ มันแอดดิกอ่ะ มันไม่ดี มันเป็นอะไรหรือเปล่านะคะ ก็หลักๆก็คือจะประมาณนี้เป็นข้อเสีย เป็นอันตรายของการช่วยตัวเองที่จะมาเล่า ซึ่งก็จะมาบอกก่อนว่าจริงๆแล้วอ่ะ มันไม่มี ข้อเสียแบบจริงๆ คือหมายถึงว่าไม่มีอันตรายจริงๆต่อร่างกาย ไม่มี มันมีแค่เป็นเรื่องของความรู้สึก ความรู้สึกผิดนะคะ หรือการติดกลัวว่าจะติดไหม หรือในเรื่องของกังวลเรื่องเซ็กเสื่อม ซึ่งเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังว่ามันจริงหรือไม่จริง แล้วก็มีอีกเรื่องนึงก็คือในเรื่องของคนท้องคนตั้งครรภ์อะว่า ช่วยตัวเองได้หรือเปล่านะคะ ก็เดี๋ยวลองมาฟังกันเลยนะคะ ก็เราก็รู้ประโยชน์ของการช่วยตัวเองไปแล้วเนาะ ทีนี้โทษอ่ะ บางคนกลัวมาก คือรอฟังเรื่องโทษนี่แหละ ข้อเสียอันตรายมันมีหรือเปล่านะคะ ก็จะขอแบ่งหลักๆเป็น4ข้อก็แล้วกันนะคะ 4ข้อ ก็เรื่องแรกคือ guilt ค่ะ คือจะบอกว่า การช่วยตัวเองอ่ะ มันมีความเชื่อผิดๆ คือในคนไทยเนี่ยไม่รู้ว่าชาติอื่นเป็นยังไง แต่คนไทยเราอาจจะรู้สึกว่า การช่วยตัวเองหรือช่วยตัวเองบ่อยๆ หรือว่าช่วยตัวเองนานๆน่ะ มันจะ ไม่ดีอ่ะ มันจะไม่โอเค ถ้ามีคนรู้มันน่าอายอ่ะ แล้วก็เรากลัวเรื่องเซ็กเสื่อมด้วย แล้วก็ไม่รู้จริงๆนะว่าเราไปกระตุ้นมันบ่อยๆอ่ะ มัน อายุการใช้งานมันเป็นยังไง อะไรอย่างเงี้ย หรือว่าบางคนก็กลัวว่าแบบช่วยตัวเองไปแล้ว แล้วก็จะเลิกกับแฟนได้ไหม อะไรอย่างเงี้ย ก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วการช่วยตัวเองเนี่ยไม่ได้มีผลเสียทางกายเลยนะคะ แต่ผลเสียทางใจเนี่ยก็ต้องบอกว่าพูดยาก มันแล้วแต่คนเลย เพราะว่าความคิดคนเราบอกไม่ได้ คือบางคนช่วยตัวเองแล้วกิ้วจริงๆ มันหยุดกิ้วไม่ได้ คือเราก็ไม่รู้จะทำยังไง หรือว่าแฟนไม่โอเคที่เราช่วยตัวเอง คืออันนี้ก็ต้องคุยกัน แต่เรื่องของจิตใจอ่ะ มันก็เป็นเรื่องที่พูดยาก รู้สึกผิดเอง รู้สึกไม่ดีเองก็คงต้องปรับความคิดใหม่นะคะ ทีนี้ก็จะเอาปัญหาหลักๆ 3 ข้อนะคะ ตอนแรกบอก4เนาะ <laughs> ก็คือ3ข้อ ข้อที่4จะเป็นเรื่องแบบการช่วยตัวเองในคนท้อง 3ข้อเนี่ยที่จะเป็นปัญหาแล้วคนกังวลนะคะ 1ก็คือรู้สึกผิดอย่างที่บอก ซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นจากวัฒนธรรม การเลี้ยงดูศาสนาอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็จะบอกว่าเฮ้ยช่วยตัวเองมันไม่ได้บาปนะ ลองนึกดิว่ามีบาปข้อไหนช่วยตัวเองผิดไหม ไม่มีนะ เขามีแต่แบบผิดศีล5ใช่ไหม ที่แบบนอกใจอะไรเงี้ย ช่วยตัวเองไม่ได้นอกใจนะ เราแบบอยู่กับตัวเอง ถ้าเรียกว่าอยู่กับตัวเองนอกใจนี่ก็ผิดแหละ หรือว่าถ้าใครที่มองว่ามันเป็นเรื่องสกปรก เรื่องน่าอายอะ แล้วเขามาเบลมเรา เราก็ไม่ต้องไปบอกเขาก็ได้ค่ะ อย่าไปสนใจเขา คือเขานั่นแหละที่ คือเราอาจจะมองอีกแบบเนาะ <laughs> ว่าเขานั่นแหละ คือไม่เคยมีความสุขตรงนี้ อะไรแบบนี้นะคะ ก็อันนี้พูดเล่นนะคะ อย่าไปคิดมาก ก็ โอเค เป็นเรื่องนี้ แต่ถ้ากิวมากๆจริงๆ แล้วรู้สึกว่ามันรบกวนชีวิตประจำวัน จะไปศึกษา จะไปปรึกษา sex therapist จิตแพทย์อะไรเงี้ย ก็ได้แล้วแต่เลยนะคะ 2 ก็คือคนที่กลัวว่ามันจะติด มัน addict หรือเปล่า มันแบบ เฮ้ย ชอบช่วยตัวเอง รู้สึกว่าชอบมาก มันเหมือนเราติดกาแฟ ติดโค้ก ติดอะไรอย่างเงี้ย ติดยานอนหลับอะไรอย่างเงี้ย คือมันอันตรายไหมเนาะ คือเป็นอันที่คนถามกันเยอะเหมือนกัน บางคนคิดว่าช่วยตัวเองบ่อยๆอ่ะ มันติด แล้วเราจะเลิกช่วยตัวเองไม่ได้ ก็จริงๆต้องบอกว่า ก็อาจจะติดได้นะ ก็มันเป็นอะไรที่เราทำแล้วเรามีความสุขอะ อย่างที่บอกใช่ไหม ก่อนหน้านี้ ใน EP ก่อนหน้านี้เลยว่าเรื่องเกี่ยวกับ สารสื่อประสาทที่มันหลั่งออกมา มีสารสื่อประสาทบางตัวที่ทำให้เรารู้สึกว่าเรารู้ว่าทำอันนี้แล้วฟิน แค่เราคิดจะทำเราก็ฟินแล้ว อะไรอย่างเงี้ย มันเป็นเรื่องที่ไม่แปลกอะ ที่เราอยากจะติดอะ แต่ถ้าเราติดแล้วมันไม่รบกวนชีวิตประจำวันก็ไม่เป็นไร คือหมายถึงว่าถ้าเราติดแต่เราต้องออกไปข้างนอกปุ๊บทำงานอยู่ต้องหารีบ คือต้องรีบหาที่ช่วยตัวเองบ่อยๆ อะไรเงี้ย คือถ้ามันรบกวนมาขนาดนั้นก็ไม่แนะนำนะคะ คือถ้าเป็นแบบนั้นน่ะก็รู้สึกว่าเฮ้ย ทำให้ความสัมพันธ์แย่ลง ทำให้การงานแย่ลง หรือว่า productivity ลดลง อันนี้ก็จะไม่แนะนำเลย ต้องให้พยายามหลีกเลี่ยงการช่วยตัวเอง คือหมายถึงว่าพยายามหาอย่างอื่นทำ พยายามไปสังสรรค์ พยายามอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ลดลง แต่ถ้ารู้สึกว่า มันไม่ได้รบกวนชีวิตประจำวันอะไรเลย ตอนเราช่วยตัวเองเราก็มีความสุขดี แล้วเราก็หาเวลาที่จะช่วยตัวเองได้ ถ้าแบบเนี้ยก็ไม่ผิดก็ไม่ต้องทำอะไรนะคะ อีกเรื่องที่สำคัญก็คือถ้าเรามีแฟนมีคู่นอนเนอะ บางทีแบบเขาอาจจะรู้สึกเหมือนแบบ เขาหรือเราก็ตามที่รู้ว่าเราช่วยตัวเองบ่อยๆอะ เขาจะรู้สึกเหมือนเฮ้ยเราไม่อยากมีชีวิตคู่ร่วมกับเขาไม่อยากมีเซ็กกับเขาหรือเปล่า แต่เราอยากช่วยตัวเองมากกว่า อันเนี้ยคือ หมอไม่ได้บอกนะคะว่าการมีแฟนแล้วเราต้องมีเซ็กไม่ควรช่วยตัวเองคือมันไม่ใช่ผิดถนัดเลยคือมีแฟนแล้วยิ่งควรช่วยตัวเองไปด้วยด้วยซ้ำอย่างที่เพิ่งเล่าเรื่องประโยชน์ไปอะว่ามันมีประโยชน์แต่ถ้าสมมุติคุณช่วยตัวเองคือคุณชอบแต่ช่วยตัวเองคุณไม่ชอบมีเซ็กเลยแล้วคุณไม่แก้ปัญหาอันนี้ก็จะมีปัญหา relationship ตามมาใช่ไหมถ้าเป็นแบบนี้ไม่แนะนำไม่โอเคถูกปะแต่ถ้าช่วยตัวเองแล้วเราก็เอาเรื่องนี้ไปคุยกับแฟนว่าเฮ้ยแบบเราชอบแบบนี้นู่นนั่นนี่ไปปรับเรื่องบนเตียงอีกมันก็โอเคหรือเวลาที่แบบแฟนเราเหนื่อยแต่เราอยากมีความสุขเราก็ช่วยตัวเองอย่างเงี้ยก็โอเคแต่ถ้าสมมติการช่วยตัวเองของเราที่มันบ่อยเกินไปแล้วทำให้ relationship เรากับแฟนเรากับคู่นอนของเราอ่ะมันเปลี่ยนแปลงอันเนี้ยก็ไม่แนะนำเหมือนกันนะคะอาจจะต้องหาทางแก้นะคะ ก็เรื่องที่3เรื่องสุดท้ายที่คนมักจะ concern เลยก็คือ ช่วยตัวเองแล้วเซ็กจะเสื่อมหรือเปล่านะคะก็คือในผู้หญิงที่มีปัญหาเรื่องเซ็กนะเขามีการศึกษาเลยว่าการช่วยตัวเองกระตุ้นการมีเซ็กคือทำให้มีเซ็กได้ดีขึ้นด้วยซ้ำคือพูดไปหลายรอบแล้วซึ่งจริงมันก็มีการศึกษาแบบการศึกษาจริงๆเลยนะคะในปี 2009 เนี่ยพบว่าการช่วยตัวเองโดยการใช้ vibrator เนี่ยทำให้เรารู้สึกคือเครื่องที่มันสั่นเนาะคือ sex toy อ่ะก็จะช่วยให้เรารู้สึกแบบ คือมีความรู้สึกทางเพศมากขึ้นทั้งเรื่องของความต้องการทางเพศแล้วก็ช่วง arousal เนาะช่วงเล้าโลมเนี่ยมันตื่นตัวทางเพศมากขึ้นทำให้การมีเซ็กโดยรวมดีขึ้นน้ำหล่อลื่นมากขึ้นถ้าเป็นในกรณีของผู้ชายก็จะช่วยให้แข็งตัวง่ายขึ้นแข็งตัวดีขึ้นด้วยนะคะ แต่มันก็มีคนที่เคยพูดเหมือนกันว่าเฮ้ยในผู้ชายบางทีมันอาจจะทำให้ความรู้สึกทางเพศลดลงได้หรือเปล่าจริงๆเขาก็มี sex therapist ที่เคยพูดถึงเรื่องนี้เหมือนกันนะคะเขาก็บอกว่าถ้าสมมติผู้ชายที่ใช้เทคนิคที่มันผิดอะเวลาช่วยตัวเองคือผิดเทคนิคนั่นเองก็อาจจะทำให้ความรู้สึกมันลดลงได้จริงๆผิดเทคนิคเช่นอะไรคืออาจจะแบบ ใช้มือกำแน่นเกินไปคือรัดจูแน่นเกินไปอะความรู้สึกก็อาจจะลดลงอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นผู้เชี่ยวชาญทางเรื่องเพศเนี่ยเขาก็แนะนำคนกลุ่มนี้ว่าให้ไปเปลี่ยนเทคนิคเอาแค่นั้นเองความรู้สึกก็จะกลับมาแต่ถ้าเป็นสำหรับผู้หญิงเนี่ยไม่ได้ลดอารมณ์ทางเพศใดๆทั้งสิ้นแถมเพิ่มด้วยซ้ำนะคะ ก็สุดท้ายก็คือเรื่องที่4คือในกรณีคนท้องคือสมมุติว่าคนฟังอ่ะคุณท้องอยู่ญาติพี่น้องคุณท้องอยู่ คือถามว่าจริงๆมีเซ็กได้ไหมกับคนท้องก็มีเซ็กได้เดี๋ยวไว้ค่อยเอามาเล่ากันทีหลังนะคะแต่ว่าบางคนไม่กล้ามีเซ็กกลัวก็แบบเดี๋ยวมันแบบกระทงกระแทกอะไรเงี้ยโดนท้องอะไรเงี้ยกลัวช่วยตัวเองได้ไหมก็จริงๆแล้วมันช่วยตัวเองได้นะคะคือจริงๆฮอร์โมนของช่วงตั้งครรภ์น่ะมันอาจจะเพิ่มความต้องการทางเพศมากขึ้นด้วยซ้ำและการช่วยตัวเองอ่ะมัน safe มันเป็นช่วงที่เราสามารถที่จะแบบปลดปล่อยอารมณ์ทางเพศทำให้เรามีความสุขความฟินแล้วก็ทำให้เราแบบรู้สึกผ่อนคลายมากขึ้นเพราะบางทีอารมณ์ก็อาจจะทำให้เราแบบฉุนเฉียว moody ได้อันนี้แล้วแต่คนเลยนะคะในคนท้องเนาะเพราะฉะนั้นช่วยตัวเองได้ แต่อาจจะต้องระวังนิดนึงคือการช่วยตัวเองอ่ะบางทีเวลาเราเสร็จเวลาเรา orgasm climax เนี่ยมันอาจจะแบบทำให้มดลูกมันบีบตัวแล้วก็แข็งได้แต่อันเนี้ยส่วนใหญ่มันไม่ใช่เจ็บท้องจริงคือมันจะเป็นการเจ็บท้องแบบเขาเรียกว่าเจ็บท้องหลอกอะค่ะคือหมายถึงว่ามันแค่มดลูกแข็งเฉยๆแต่มันไม่ได้แข็งสม่ำเสมอคือถ้าเจ็บท้องจริงมันต้องแข็งถี่ๆทุก3นาที5นาทีต่อเนื่องกันเป็นเวลาแบบ 20-30 นาทีอะไรแบบเนี้ยคือต้องนานแต่ถ้าแบบนั้นน่ะ ก็แนะนำให้หยุดนะคะคือถ้าเจ็บท้องก่อนกำหนดก็แนะนำให้หยุดเลยแต่ถ้าในอายุครรภ์ที่ไม่เยอะมากจริงช่วยตัวเองได้ไม่ค่อยมีปัญหา แต่ถ้าใครกังวลไม่ต้องเสร็จก็ได้คือถ้าไม่เสร็จเนี่ยยังไงก็ไม่มีปัญหาคือแค่เราโลมก็พอแล้วไม่จำเป็นต้องเสร็จนะคะแล้วก็ถ้าสมมุติว่าคุณช่วยตัวเองไปสักพักคุณก็ฟินของคุณแต่ถ้าเริ่มแบบมีมดลูกแข็งมากขึ้นบ่อยขึ้นถี่ขึ้นเนี่ยควรหยุดแหละไม่ควรช่วยตัวเองแหละหรือในคนที่การตั้งคือเป็นการท้องที่มีความเสี่ยงสูงหลายๆอย่างเลยนะคะอันนี้ก็ขอไม่กล่าวลงรายละเอียดก็อาจจะไม่แนะนำเพราะว่าการออร์แกซัมจะเพิ่มโอกาสคลอดก่อนกำหนดได้นะคะ
ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องของข้อควรระวังหรือว่าอันตรายของการช่วยตัวเองฟังกันไปปุ๊บก็รู้สึกว่าอ้าวไม่มีนี่จริงๆแล้วก็มีแค่คนท้องเนาะที่แบบว่ามีโอกาสที่จะทำให้เจ็บท้องก่อนคลอดได้อะไรอย่างเงี้ยก็อันนั้นจริงๆในคนท้องถ้าท้องแก่ก็พูดตรงๆก็ไม่ได้จะแนะนำมากนะคะแต่ถ้าในกรณีอื่นๆในเรื่องของแบบ จริงๆช่วยตัวเองบ่อยแค่ไหนวันละหลายรอบก็ไม่ผิดแล้วก็ไม่เป็นไรไม่ต้องไปกิ้วไม่ต้องไปอะไรแต่ว่าถามว่าติดไม่ติดก็คือคงต้องไปดูนะคะว่ามันมีผลกับชีวิตประจำวันหรือเปล่าถ้ามันไม่ได้เอฟเฟกต์ชีวิตประจำวันอะไรเลยเราหาเวลาไปทำได้เรามีความสุขใช้เวลาสั้นๆก็ทำไปไม่เป็นไรนะคะแล้วบางคนก็บอกว่าบางทีช่วยตัวเองเนี่ยตอนเด็กๆเหมือนช่วยตัวเองบ่อยมากเลยพอโตขึ้นมามันน้อยลงแปลว่าเซ็กเสื่อมหรือเปล่าบางคนก็กลัวอันนี้จริงๆก็ไม่เกี่ยวนะคะเพราะว่าอายุที่มากขึ้นคืออายุฮอร์โมนวัยรุ่นน่ะมันมีความต้องการทางเพศสูงแล้วก็มันมีความอึดเยอะอ่ะมันช่วยตัวเองวันนึงได้หลายครั้งก็มีแต่ถ้าพออายุเยอะขึ้นแล้วเรามีงานมีการมีอะไรหลายๆอย่าง แล้วเราก็เหนื่อยง่ายขึ้นเราก็อาจจะช่วยตัวเองน้อยลงมันเป็นเรื่องปกติเลยนะคะแล้วก็ในเรื่องของเซ็กเสื่อมเนี่ยจริงๆแล้วไม่มีเลยโดยเฉพาะในผู้หญิงเนี่ยมันอาจจะช่วยเพิ่มน้ำหล่อลื่นมากขึ้นด้วยซ้ำแต่สำหรับในผู้ชายก็ต้องบอกว่า ขึ้นอยู่กับเทคนิคด้วยว่าถ้าไปช่วยผิดวิธีแบบรัดแน่นเกินบางทีอาจจะลดความรู้สึกได้เหมือนกันแต่พวกนี้ก็เกิดน้อยอะค่ะส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรนะคะ
สำหรับวันนี้นะคะ porpear ก็จบแล้วนะคะยังไงก็ฝากติดตาม porpear นะคะได้ที่ YouTube Channel Spotify Apple Podcast แล้วก็ Facebook กับ Blockdit ด้วยนะคะ ถ้าฟัง porpear แล้วพอใจฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะสำหรับวันนี้แพรลาไปก่อนค่ะ